วันนี้ก็เราได้ test drive แบบอยู่ในเมืองนะครับ แบบใช้งานจริง ๆ เลยนะครับ ส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบรถ MG HS อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นเลยเพราะว่า หนึ่ง ดีไซน์ของเขาคือวัยรุ่นมากครับ สอง ออปชันฟีเจอร์อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าให้ครบมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟ แถมไฟเลี้ยวก็ยังเป็นแบบ sequential ด้วย อันนี้คือผมว่าออปชันเนี่ยที่เขาให้มาสืบทอดมาจาก MG HS เลยระบบความปลอดภัยเช่น ADAS นะครับ ก็จะมีเรื่องกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Adaptive Cruise Control นะครับ Blind Spot Lane Departure Lane Change Rear Cross อะไรพวกนี้เยอะมากมายครับ ซึ่งแบบเออเฮ้ยราคาล้านสามอย่างเงี้ยคุณได้ของแบบครบมากๆเลยไม่ต้องกังวลเลย
ที่ประทับใจในเรื่องของความปลอดภัย เพราะว่าเรื่องของการขับเผลอหลับในหรืออะไรต่างๆเนี่ยคุณแค่ไหลออกไปเนี่ยเรดาร์จับเส้นได้นะ เขาจะมีความหน่วงพวงมาลัยกลับมาเลย แต่ถ้าคุณถลำเรียกว่าเลยเส้นไปอะระบบทั้งหน้าจอเตือนและก็เสียงเตือนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดขึ้นมาเลย
มันมีเรื่องของดีไซน์ด้วย เรื่องของตัวช่วยเร่งเองเบรกเอง แล้วก็มีแอปที่จะคอยรู้ว่ารถคันนี้ไปอยู่ที่ไหนยังไงนะครับแบตเตอรี่คงเหลือสั่งเปิดสั่งอะไรได้จากมือถือเราสมกับความทันสมัย และสิ่งที่ชอบที่สุดคันนี้ฟังเพลงได้ล้านเพลงเลยครับ เนื่องจากว่ามันมีอินเทอร์เน็ตนะครับที่จะลิงก์ได้ได้ฟังเพลงได้ทั้งหมดเลยเท่ากับเราก็ไม่ต้องเตรียมอะไรเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเสียงของมัน ความสบายความสมบูรณ์ค่อนข้างดีครับ แล้วก็ภายใน ห้า ปีเราเป็นเจ้าของค่าใช้จ่ายค่าแรงไม่มีค่า part ไม่มีนะครับนั้น MG วันนี้รับประกันเป็นรถที่น่าสนใจในช่วงโควิดแบบนี้ครับต้องลองสัมผัสครับ
แล้วตัวนี้นะครับข้อเด่นของเขาอีกอันนึงก็คือตัวแบตเตอรี่นะครับในระบบของมอเตอร์ที่ปั่นเข้าไปเนี่ยแบตเตอรี่มีขนาดใหญ่ถึง สิบหกจุดหก กิโลวัตต์ per hour เลยนะครับก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่ม PHEV นะครับที่เป็นตัว mass ในตลาดในบ้านเรา นอกจากในเรื่องของระบบแบตเตอรี่ ระบบไฮบริดอะไรต่างๆ ระบบความปลอดภัยเขาก็ให้มาเยอะทีเดียวนะครับมากกว่ารุ่นอื่นๆ มีถึง ยี่สิบห้า แบบเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Rear Cross Traffic Alert นะ Blind Spot แล้วก็มีระบบอื่นๆอีกมากมายนะครับไปดูกันได้นะครับว่ามีระบบไหนบ้าง ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าทีเดียวนะครับกับราคาประมาณล้านสามครับสำหรับตัว PHEV คันนี้ครับ